สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพบกับอาจารย์โอและอาจารย์ท็อปได้ในรายการ
องค์เทพเสริมดวง
เสริมดวง
นะสำหรับรายการของเราในรอบนี้ผมก็อาจารย์โอก็มาแนะนำนะ รายการองค์เทพเสริมดวงเกี่ยวกับ องค์เทพที่ พวกนายหน้าค้าที่ดินเนี่ยจะชอบถามว่าควรจะทำอะไรสำหรับทำงานใหญ่ๆโครงการใหญ่ๆ หรืออะไรที่ใหญ่โตมากๆหรือใหญ่มากๆเนี่ยควรจะบูชาอะไรถึงจะทำงานแล้วสำลิดผลทำงานแล้วจะได้ผล ผมจึงพยายามแนะนำนะปู่พระอินทร์นะปู่พระอินทร์ ถามว่า หลายครั้ง นะ หลายครั้งนะครับนะที่ พยายามแนะนำถามว่าแนะนำปู่พระอินทร์ทำไมเพราะว่าพระอินทร์เนี่ย ท่านมีหน้าที่นะครับดูแลเทพเทวดาแทบจะทั้งแบบ คือสวรรค์6ชั้นเนี่ยดูแลแทบจะทั้งสากลโลกเลย ดูแลทั่วเลยนะ แล้วก็รับผิดชอบงานใหญ่ๆงานระดับโลกนะ คือ พระพรหมเนี่ยท่านเป็นเหมือนคลังสมองส่วนพระอินทร์เนี่ยเป็นเหมือนผู้บัญชานะบัญชาการงานต่างๆให้เหล่าเทพทวยเทพเทวดาทั้ง6ชั้นเนี่ยคอยทำงานแล้วเวลาไปที่ไหนมาที่ไหนก็ตามเนี่ย บริวารพระอินทร์จะเยอะมากไม่ใช่เยอะธรรมดาเยอะแบบเป็นโกดจำนวนโกดอสงไขยเลยเยอะมากๆเป็นแสนๆเป็นล้านๆโกดอันนี้พูดตรงๆนะ ถามว่าเพราะอะไรเพราะว่าพระอินทร์เนี่ยท่านมีหน้าที่รับผิดชอบงานใหญ่ งานใหญ่ในที่เนี้ย มีหน้าที่ทั้งรับสวรรค์ขึ้นมา ทั้งคอยเทงานให้เทวดาไปดูแลคน แล้วแถมว่าท่าน องค์มาตุลีเทพบุตรก็จะมาในวันโกนวันพระมาถามว่าคนผู้นี้ทำบุญอะไรมั่งเนี่ยใส่ใจการทำบุญไหมแล้วทำบุญอะไรนะอะไรเงี้ยคือเหมือนจะท่านจะคอย ตรวจสอบคอยตามคอยถามเป็นอย่างนี้จริงๆนะแทบทุกรอบเลยนะอ่ะเราก็มาคุยกัน นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 โอม นะโมสักกะเทวาวันทานังสุกิตามหาราโภ
สักกาเทวาวันทานังสุขิตามหาราโภ ทุติยัมปินะโมสักกาเทวาวันทานังสุขิตามหาราโภ
โทติยัมปินะโมสักกะเทวาวันทานังสุกิตามหาราโภ ตาติยัมปินะโมสักกะเทวาวันทานังสุกิตามหาราโภ
ตาติยัมปินะโมสักกาเทวาวันทานัง สุขิตามหาราโภ
นะอ่ะ <coughs> คือคนที่แบบว่าชอบไปบนเนี่ยอย่างตึกอมรินทร์พลาซ่าอย่างเงี้ยหน้าตึกเงี้ยจะมีองค์อินทร์แล้วองค์อินทร์เนี่ยก็จะรับผิดชอบงานในที่นี้ก็คือว่าใครมาเนี่ยท่านจะมีแว่นแก้วคอยส่องคอยส่องนี่คือตรวจงานเทวดานะครับส่องแว่นแก้วเนี่ยงานเยอะ คือตรวจงานเหล่าเทวดาว่าเทวดาทำงานไหม นะเทวดาเนี่ยคอยดูแลงานไหมนะนี่คือแว่นแล้ว
ทำโทษใช่ไหม ต้องแบบทำผิดอะไรหรือเปล่าใครมีเทวดาองค์ไหนทำผิดกฎสวรรค์บ้าง หรือมีเทวดาทะเลาะกันอะไรอย่างนี้ อืม
คือเหมือนว่าท่านคอยดูแลคอยห้ามคอยปรามและคอยดูแลกฎของสวรรค์
ตัดสินโทษนะคะ
นะ
อืม
ก็มีคนถามเข้ามาว่า งานใหญ่ๆเนี่ยอย่างเช่น จะค้าขายที่ดินเนี่ยควรทำอย่างไรควรไปจุดธูปอย่างน้อย16ดอกแล้วบอกท่านบอกว่าเนี่ยนะถ้าเกิดว่าลูกอ่ะ ค้าขายที่ดินตรงนี้ได้คือในหน้าค้าที่ดินอ่ะมันขายยากเอาพูดตรงๆเลยว่าศัตรูก็เยอะควรจ้องเจาะงานก็มากเอาพูดตรงๆเลย <coughs> เจาะงานในที่นี้คือคอยแอบไปสืบงานของเราแล้วก็คอยทะลวงเข้ามาเพื่อจะเอา คนมาซื้อที่ดินที่เราเตรียมจะขายอันนี้มีเยอะมากสำหรับคนที่แบบว่าอยู่ในวงการนี้เขาก็รู้กันทุกคนแทบรู้กันแทบทุกคนว่ามีการเจาะเขาเรียกว่าเจาะงานเจาะงานนี่หมายถึงว่าเจาะเอกสารทั้งหมดแอบเอาคนมาซื้อกับนายหน้าหรือมาซื้อกับเจ้าของที่ดินโดยตรงมีเยอะมากครับนะหรือบางทีเนี่ยบางทีเนี่ยปัญหามันก็เยอะแล้วบางทีศัตรูคู่แข่งก็เยอะตามผมก็เลยแนะนำนะว่าควรมีองค์นี้ไว้บูชานะถ้าบูชาองค์นี้ได้ผมยอมรับเลยว่า ยังไงยังไงก็ไม่พลาดเรื่องงานเพราะว่างานค้าขายที่ดิน <coughs> งานค้าขายที่ดินงานเซลล์งานใหญ่ๆงานที่ต้องรับผิดชอบเงินจำนวนแบบเป็นสิบสิบล้านร้อยร้อยล้านพันล้านหรืองานประมูลต่างๆเนี่ย มีคนถามว่าอาจารย์ทำยังไงถึงจะสำเร็จเร็วๆเลยบอกงี้ผมก็เลยเร่งเลยว่าองค์เนี้ยดูแลพื้นพิภพคือเทวดาบนสวรรค์6ชั้นเนี่ยตั้งแต่จตุมหาราชิกานะ ถึงตาวติงนะชั้น6ยามานะ อิสราวะ อีกชั้นที่6ก็ทั้ง6ชั้นเนี่ยท่านดูแลและอีกมันมีพญามารอยู่ด้านบนด้วยและอีกอย่างหนึ่งท่านเนี่ยมีหน้าที่เป็นประธานเป็นประธานนี่คือมีหน้าที่ ดูแล ประสานงาน ตัดสิน แล้วก็คือใจมันต้องเป็นกลางเที่ยงธรรมทุกอย่างเพราะฉะนั้นน่ะการรับผิดชอบเนี่ยทั้งหมดเลยไม่ว่าจะเรื่องที่ดินโลกมนุษย์ไม่ว่าจะยันสวรรค์6ชั้นรับผิดชอบมันทั้งวันทั้งคืนไม่รู้จะทำอะไรแหละแต่วันพระเนี่ยท่านจะลาไปฟังธรรม
แยกร่างได้ไหม
แยกได้คือเหมือนกับว่าท่านเนี่ยสามารถที่เรียกว่าจะแยกดวงจิตออกไปได้ในการที่จะรับผิดชอบงานต่างๆแต่ผมก็เลยพามาแนะนำให้รู้จักว่าจริงๆแล้วเราเนี่ยถ้าเราคิดจะทำงานสำคัญจะทำงานประมูลทำงานก่อสร้างทำงานโครงการใหญ่ๆเนี่ยเราควรบูชาท่านควรขอท่านบอกแล้วแต่ว่าจะบนอะไรเป็นกล้วยหนึ่งหวีนะมะพร้าวหนึ่งลูกก็แล้วแต่บนได้แต่ว่าคือต้องแก้ด้วยอย่าลืมเพราะว่าถ้าลืมเมื่อไหร่มันจะเป็นปัญหาใหญ่ทุกที
อืม อืม แนะนำว่าอย่า แก้บนที่มันอะไรที่มันยากเกินไปนักนะคะ
คืออย่าไปบนอะไรที่มันยาก
จริงๆขอท่านน่ะถ้าเรามีบุญวาสนาเราก็ได้นะคะ
อืม
แต่ว่าถ้าเกิดว่าบนแล้วเราไม่มีบุญกับตรงนั้นจริงๆอ่ะยังไงมันก็บนแล้วมันก็ไม่ขึ้นหรอกค่ะ
อืมอืม
เอาเป็นว่าถ้าเกิดมีบุญวาสนาบนแค่ง่ายๆก็พอไม่ใช่ท่านแบบว่าต้องการให้คุณทำทุ่มเทแก้บนหนักๆถึงจะได้อะไรอย่างเงี้ยมันไม่ใช่นะ
อืม
อาจารย์เขาคิดยังไงคะเหมือนกับอาจารย์โอป่ะ
ขอแล้วก็บนเล็กๆนะบนอะไรที่มันเล็กๆที่มันที่คิดว่าทำได้นะคือ
อืม บางทีเขาคิดว่าเออขายที่เนี่ยได้เงินแบบเออเป็นหมื่นเป็นแสนเป็นล้านอะไรอย่างเงี้ยต้องแบบ แก้ยากๆอะไรอย่างเงี้ยอาจารย์ท็อปแก้แบบหนักๆอะไรอย่างเงี้ยแบบ เข้าใจไหม
เมันใหญ่เกินไป
ไม่ใช่ใช่ไหม
มันใหญ่เกินไป
อืม
มันใหญ่เกินตัวเราถ้าเราพูดในสิ่งที่เราคิดว่าเราทำได้สิ่งนั้นจะประเสริฐกับเราถามว่าประเสริฐกับเราอะไรโอ้โหกล้วยหวีนึงเดินไปหาตรงไหนก็ได้นะพูดตรงๆนะกล้วยน้ำว้ามะพร้าวลูกนึงเดินไปหาตรงไหนก็ได้เอาพูดตรงๆนะก็ยังดีกว่า
ถ้าในยุคนี้นะอืม
อืม ก็ยังดีกว่าอะไรนะยังดีกว่าไปบนอะไรแบบโอ้โหผิดพิลึกพิลั่นลิกงลิเกอะไรใหญ่โตมโหฬารจนเกินเหตุไป
เอาลิเกมาก็มีคนทำนะ
ม
ก็เสียีเงินเยอะเสียเงินเยอะ
มันเสียเงินเยอะเอาเป็นว่า
แต่ว่าแบบว่าพวกแปลกๆก็มีนะโกนหัวมั่งแก้ผ้ารำมั่งแก้ผ้าวิ่งรอบมั่ง
อืม
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
จะไปบนอย่างเงี้ย
อันนั้นน่ะมันก็เอาอุจาดเกินแล้วคนเขาจะแบบ
อืม
มันเป็นที่ละอายเข้าใจไหม
คือ
มันเป็นที่ละอาย
บนสวรรค์นะมันมีนางฟ้าเยอะแล้วนะเพราะฉะนั้นน่ะท่านนะไปดูแลสวรรค์หกชั้นท่านคงไม่มาดูอะไรทุเรศอย่างนี้หรอกนะเอาพูดตรงๆนะเพราะฉะนั้นน่ะผมถึงได้แนะนำพระอินทร์ว่าเวลาทำงานเนี่ยพระอินทร์เนี่ยทำงานใหญ่ๆท่านทำงานใหญ่ๆท่านทำโครงการใหญ่ๆเพราะฉะนั้นท่านไม่มาติดใจอะไรกับเรื่องเล็กๆนี่หรอกผมบอกตรงเพราะฉะนั้นน่ะคุณควรจะแบบว่าเวลาบนน่ะบนกล้วยหวิงมะพร้าวลูกนึงนะเอาก็แล้วแต่น้ำเปล่าสักขวดแล้วก็ว่าไปไม่ใช่แบบ
อืม <laughs> อืม จะบอกว่ามะพร้าวลูกหนึ่งนี่มีประโยชน์มากเลยนะคะ
<coughs> อืม
ทั้งน้ำนี่บริสุทธิ์นะดื่มแล้วก็สดชื่นแล้วก็ร่างกายแข็งแรงนะคะ
อืม
เนื้อมะพร้าวเป็นไงอร่อยครับอาจารย์ท็อปชอบใช่ไหม
อืม อืมอืมอืม
แล้วยังไงอีกคะ
ก็แล้วแต่บางทีเนื้อมันก็ฝาดบางทีก็อ่อนไปแล้วแต่ว่ามันจะอะไรแต่พูดตรงว่าบนน่ะบนในสิ่งที่มันง่ายไม่ใช่ยากนะแล้วผมมาแนะนำองค์เนี้ยเพราะว่าปัญหาคือว่าถ้าบนถ้าแบบว่าคุณจะทำงานใหญ่ๆบางคนเนี่ยทำงานสำคัญ
อืม อืม คือไม่คือบางคนน่ะคิดว่าแบบยังไงรู้ป่ะ อ่ะอย่างศาลของท่านน่ะอยู่แถวแถว ราชดำริอย่างเงี้ยโอ้ยต้องเตรียมของไปหอบพะรุงพะรังแล้วไปแก้บนที่นั่นแล้วแบบต้องจุดธูปมาขอต้องเดินทางแต่งตัวค่ารถค่ากินค่าอะไรอีกอะ สู้เอาองค์นี้ไปไว้ที่บ้านดีกว่าใช่ไหม
อ่ะนะเอาละ
อาจารย์ท็อป อาจารย์ท็อปต้องแนะนำนะเอาองค์นี้ไปไว้ที่บ้านได้ยังไงคะ
ก็ติดต่อเช่าบูชาได้ที่
อืม
Facebook โอ้ สิริกรอภิรัตน์ครับ Facebook โอ้ สิริกรอภิรัตน์เบอร์โทร
อื
645 0925929261 ID Line โอสิริ15นะตามนี้ครับแล้วผมครับ Facebook ครับอาจารย์ท็อปนามเมตตรามหานิยมเบอร์โทร 0849266658 ID Line AJTOP16 เคยมีคนมาอยู่ดีมาสั่งพระอินทร์กับผมนะผมก็งงๆเหมือนกันแหละแต่ก็เอาว่าพูดตรงๆเลยว่าหลายๆครั้งอ่ะท่านพระอินทร์เนี่ย ก็เป็นเทวดาไม่ใช่ธรรมดาเหมือนกันแหละเป็นเทวดาที่รับผิดชอบงานหนักเหนื่อยสาหัสเพราะฉะนั้น ก็ขอแนะนำให้บูชาไว้สำหรับผู้ที่ต้องการทำงานใหญ่ๆโครงการใหญ่ๆจริงๆต้องการความสำเร็จจริงๆนะเท่านั้นนะครับนะเพียงเท่านั้นความสำเร็จเท่านั้นนะไปแล้วครับสวัสดีครับ
ยังไม่ได้โฆษณาเลย ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ขอบพระคุณมากนะคะ สนใจบูชาเครื่องรางของขลังวัดเทวรูปเทพพรหมเทวดา วัตถุมงคลติดต่อได้ในข้อความหรือ @ID Line โอสิริ15หรือ AJTOP16 ค่ะ
นะตามนี้ครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ